ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ถ้าไม่ได้ใครเสริมทัพ ห้า ออปชั่นกลางรับของลิเวอร์พูล หลังจากที่ลิเวอร์พูลพลาดในตัวมาตินซูเบเมดี้กองกลางทีมชาติสเปนของเรอัลโซเซดาดตอนนี้หงแดงต้องหาทางออกในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับสำหรับสาวกเดอะคอปต้องยอมรับว่าซัมนี้แผนการเสริมทัพของพวกเขาล้มเหลวเหลือเกิน เพราะทีมยังไม่ได้นักเตะใหม่เข้ามาร่วมทัพในยุคกุนซืออาร์เนอร์สล็อตกุมบังเหียนทำให้เป็นทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกที่ยังคว้าตัวใครไม่ได้เลยในตลาดช่วงนี้ ที่สำคัญตำแหน่งผู้เล่นหมายเลขหกซึ่งเดอะเรดต้องการเสริมทัพอย่างมากและดูเหมือนว่าพวกเขาน่าจะหาทางแก้ปัญหานี้ได้หากได้ตัวซูบิเมนดี้ซึ่งโชว์ฟอร์มสุดยอดกับสเปนชุดแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ มาร่วมทัพแต่ตอนนี้เรื่องดังกล่าวไม่เกิดขึ้นแล้ว ยิ่งในกรณีที่สล็อตไม่สามารถหากองกลางตัวรับคนใหม่มาเสริมทัพได้นั่นทำให้เขาจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรที่มีอยู่เพื่อนำทีมลุยฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า โดยทางเลือกที่นายใหญ่ชาวดัตช์จะนำมาใช้กับทีมจะเป็นแบบไหนลองไปพิจารณากัน หนึ่ง จับแม็กอลิสเตอร์ทำหน้าที่สำคัญ ไม่ใช่เรื่องแปลกที่แฟนบอลลิเวอร์พูลจะได้เห็นอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์ยืนทำหน้าที่เป็นกองกลางตัวรับเพราะนี่เป็นบทบาทที่เขาเคยทำมาแล้วในตอนที่เล่นให้กับทีมเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาสตาร์ชาวอาร์เจนตินวัย ยี่สิบห้า ปีเคยเล่นในบทบาทแข้งหมายเลขหกมาแล้วกับทีมชาติอาร์เจนตินาและทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในขณะเดียวกันตอนที่เล่นกับลิเวอร์พูลซีซั่นแรกเจอร์เก้น คล็อปป์ก็มักใช้งานเขาในตำแหน่งนี้ ผลงานของแม็คอลิสเตอร์กับการยืนเป็นกองกลางตัวรับโดดเด่นไม่ธรรมดาแต่การทำแบบนี้จะทำให้ทีมขาดโอกาสที่จะได้ใช้ศักยภาพที่แท้จริงในเกมลูกหนังของนักเตะไปอย่างน่าเสียดายกระนั้นหากจำเป็นต้องใช้แท็กติกนี้ก็คงทำให้แผงมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลแข็งแกร่งในระดับหนึ่ง สอง ลองใช้งานกราเฟนแบกในแมตช์อุ่นเครื่องถล่มเซบีย่า สี่ต่อหนึ่ง สล็อตลองใช้งานไรอันกราเฟนแบกคู่กับแม็คอลิสเตอร์ซึ่งได้ผลดีมากๆโดยเขาเลือกจับสตาร์ชาวดัตช์ลงมาเล่นต่ำในแดนกลางซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกับที่ซูบิมดี้เล่นให้โซเซียดาดแม้ว่าผลงานของกราเฟนแบกจะไม่ได้เลิศเลอ perfect เหมือนกับที่ซูบิเมนดี้ทำกับต้นสังกัดและทีมชาติสเปนแต่ประสิทธิภาพและประโยชน์ทีมที่ได้รับจากการใช้เขาในบทบาทนี้ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนแน่นอนว่าแดนกลางของลิเวอร์พูลมีความแข็งแกร่งมากๆโดยเฉพาะแม็กอลิสเตอร์ที่มีส่วนช่วยทีมซึ่งทำให้หงแดงมีสมดุลในเกมรับและช่วยสร้างสรรค์เกมรุกด้วยแต่ในขณะเดียวกันสล็อตอาจจะให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์ลงมาพิสูจน์ตัวเองในตำแหน่งนี้เช่นกัน สาม ความหลากหลายของรองเทรนอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับสล็อตก็คือการจับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนขึ้นมายืนกองกลางเต็มตัวซึ่งนักเตะถือเป็นตัวอย่างที่ดีเยี่ยมสำหรับผู้เล่นตำแหน่งฟูลแบ็กยุคใหม่ ซึ่งนักเตะถือเป็นตัวอย่างที่ดีเยี่ยมสำหรับผู้เล่นตำแหน่งฟูลแบ็กยุคใหม่รองเทนมีศักยภาพที่สามารถทำหน้าที่ได้ทั้งตำแหน่งมิดฟิลด์และแบ็กขวาโดยเฉพาะความสามารถในการเปิดบอลของเขาจะยิ่งทำให้ลิเวอร์พูลได้เปรียบคู่แข่งหากเลือกใช้วิธีการเล่นแบบนี้ ดาวเตะเท้าช่างทองทีมชาติอังกฤษมีความสามารถในการเล่นเกมรุกที่โดดเด่นและยังทำลายเกมรับคู่แข่งด้วยการผ่านบอลที่แม่นยำความสามารถในการปรับตัวแบบนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในเกมรุกของลิเวอร์พูลเท่านั้นแต่ยังทำให้เกมรับของทีมแข็งแกร่งยิ่งขึ้นด้วย สี่ โซโบสไลหรือโจนอย่าลืมบายเซติดด้วยการที่ทีมลิเวอร์พูลอุดมไปด้วยผู้เล่นในแผงมิดฟิลด์เยอะมากแม้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่ถนัดเกมรุกแต่ถ้าหากสล็อตต้องการให้แข้งบางคนรับบทบาทผู้เล่นหมายเลขหกพวกเขาก็พร้อมจะทำหน้าที่ทันทีกุนซือหัวใสชาวดัตช์อาจจะลองหาทางเลือกที่น่าสนใจด้วยการจับโดมินิกโซโบสไลหรือเคอร์ติสโจนขยับลงมายืนต่ำก็ได้แม้ว่าทั้งสองคนจะมีศักยภาพที่โดดเด่นในเกมรุกแต่กระนั้นบทบาทนี้ก็ทำให้เขาสามารถยกระดับฝีเท้าทั้งในเกมรับและเกมบุกได้มากยิ่งขึ้นนอกจากนี้สเตฟานบายสติดก็ยังเป็นทางเลือกที่น่าสนใจเช่นกันแม้นักเตะดาวรุ่งจากแดนกระทิงดุจะต้องพบกับปัญหาบาดเจ็บหนักจนแทบไม่ได้เล่นในซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ แต่เขาถูกส่งลงสนามแทนแม็กอลิสเตอร์ในเกมอุ่นเครื่องกับเซบียาและแสดงให้เห็นถึงสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์พร้อมเป็นออปชั่นให้กับสล็อตเช่นกัน ห้า ให้โอกาสเอ็นโดต่อไปสำหรับสาวกเดอะค็อปไม่มีใครไม่ชื่นชอบวาตารุเอ็นโดกองกลางชาวญี่ปุ่นเพราะนี่คือหนึ่งในนักเตะที่เล่นได้เกินค่าตัวอย่างแท้จริงที่สำคัญผลงานของเขามีส่วนทำให้ทีมจบอันดับท็อปโฟร์และคว้าแชมป์คาราบาวครับอย่างไรก็ตามเอ็นโดยังมีจุดบกพร่องในเรื่องการครองบอลและมีหลายครั้งที่เขามักทำพลาดจนทีมเสียโอกาสในการเล่นเกมบุกหรือทำให้ทีมต้องเจองานยากลำบากในการเล่นเกมรับในช่วงอุ่นเครื่องปรีซีซั่นสตาร์แดนอาทิตย์อุทัยทำผลงานไม่ค่อยดีนักและเป็นหนึ่งในผู้เล่นเพียงไม่กี่คนที่โดนวิจารณ์ที่สำคัญในช่วงที่สโมสรมีข่าวกับซูบิเมนดี้ว่ากันว่าสล็อตพร้อมขายเขาทันทีหากได้ดาวเตะชาวสเปนิชมาร่วมทัพ แฟนบอลลิเวอร์พูลทำใจได้เลยหลังสองเหยี่ยวข่าวชื่อดังระบุชัดเจนหงแดงไม่มีแผนเซ็นกลางรับหลังชวดมาตินซูบิเมนดี้ ลิเวอร์พูลคงจะไม่มีการเซ็นสัญญาผู้เล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับในช่วงซัมเมอร์นี้หลังพลาดได้ตัวเป้าหมายหลักอย่างมาตินซูบิเมนดี้มิดฟิลด์ชาวสเปนิชหลังจากอกหักจากเป้าหมายหลักทำให้สาวกเดอะค็อปคาดหวังว่าทีมรักจะเบนเข็มไปหาผู้เล่นคนอื่นในตำแหน่งหมายเลขหกแต่ล่าสุดเดวิดออสตินสายข่าวฟุตบอลคนดังยืนยันว่าเดอะเรดไม่มีแผนที่จะเซ็นกองกลางตัวรับอื่นเข้ามาร่วมทัพ เช่นเดียวกับพอจอยเยี่ยวข่าวของเดอะไทม์สื่อจากอังกฤษที่ระบุตรงกันว่าลิเวอร์พูลพอใจกับทางเลือกในแดนกลางที่มีอยู่ในเวลานี้ที่สำคัญอาร์เน่อ สล็อตกุนซือชาวดัตช์ยังคิดว่าไรอันกราเฟนแบกและเคอร์ติสโจนสามารถเล่นร่วมกับอเล็กซิสแม็คอลิสเตอร์ซึ่งบ่อยครั้งต้องรับบทแข้งเบอร์หกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาได้นอกจากนี้สล็อตยังมองว่าโดมินิกโซโบสไลกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนก็มีศักยภาพที่จะเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับได้เช่นกันส่วนเทเอนโยนี่มิดฟิลด์ดาวรุ่งก็เช่นเดียวกันทั้งนี้ลิเวอร์พูลภายใต้การกุมบังเหียนของสล็อตเป็นทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกที่ยังไม่สามารถเซ็นสัญญานักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีมได้เลยแม้แต่คนเดียวในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ แข็งแกร่งพอถึงลุ้นแชมป์ไหมส่องขุมกำลังนักเตะลิเวอร์พูลทั้งตัวจริงและตัวสำรองก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ที่นัดแรกจะออกไปเยือนอิปสวิชทาวน์ทีมน้องใหม่วันเสาร์นี้ลิเวอร์พูลยังคงไม่ได้นักเตะมาเสริมทัพในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้หลังล่าสุดมีรายงานว่าคนที่ให้ความสนใจอย่างมาตินซูบิเมนดี้กองกลางตัวรับทีมชาติสเปนปฏิเสธโอกาสที่จะย้ายมาเข้าถิ่นแอนฟิลด์แล้วเพราะต้องการอยู่ช่วยเรอัลโซเซดาดต่อไปอาร์เน่อ สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ของหงแดงจะนำทีมเปิดซีซั่นใหม่พรีเมียร์ลีกโดยการออกไปเยือนอิปสวิชทาวน์ทีมน้องใหม่ในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ขุมกำลังนักเตะลิเวอร์พูลที่มีอยู่ในเวลานี้ถือว่ามีความแข็งแกร่งทั้งตัวจริงและสำรองโดยหน้าตาไลน์อัพมีดังนี้ผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์และควีวินเคลเลเฮอร์ แบ็กขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนคอนเนอร์แบดลีย์เซนเตอร์แบ็กเจเรลคอนซาอิบราฮิมาโกนาเต้เซฟฟานเดนเบิร์กเซนเตอร์แบ็กเฟอร์กิลฟานไดโจโกเมสแบ็กซ้ายแอนดูโรบสันคอสตาซิมิคาสมิดฟิลด์ฝั่งขวาโดมินิกโซโบสไลฮาวิเอลเลียตมิดฟิลด์ตัวรับไรอันกราเฟนแบกวาตารุเอนโดสเตฟานบายเซติดมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายอเล็กซิสแม็คอัลลิสเตอร์เคอร์ติสโจนบ๊อบบี้คลาร์กปีกขวาโมฮัมเหม็ดซาลาห์เบนโดกกองหน้าดาวินนูนเยสดิโก้โชตาปีกซ้ายหลุยส์ ดิอาซโคดี้กัคโป คอนซาเผยสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องปรับปรุงด่วนหากต้องการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเจเดลคอนซาได้ออกมาเผยถึงจุดสำคัญที่ลิเวอร์พูลต้องเร่งแก้ไขหากพวกเขาต้องการกลับมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นหน้าภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่อ สล็อต เราต้องสร้างทีมต่อไปเรื่อยๆเห็นได้ชัดว่านักเตะในทีมยังอยู่ในช่วงกลับมารวมตัวกันอีกครั้งและเรายังไม่ได้ลงเล่นด้วยกันมากนักเรายังคงอยู่ในช่วงการปรับตัวให้เข้ากับสไตล์การเล่นที่แตกต่างออกไปและอะไรอีกหลายอย่างผมคิดว่าการรักษาคลีนชีทจะตามมาและผมคิดว่าเราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ในฤดูกาลนี้ มีหลายเกมในฤดูกาลที่แล้วที่เราเสียประตูง่ายๆและเราไม่สามารถเริ่มเกมด้วยการเสียประตูก่อนได้มันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการเมื่อคุณกำลังลุ้นแชมป์การวางรากฐานและรักษาคลีนชีทคือวิธีที่คุณจะคว้าแชมป์ลีกซาเนโนโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเฟอร์กิลฟันไดได้ทีมหงแดงจะไม่มีสามคนนี้ในฤดูกาลหน้าไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆสำหรับเทรนต์อาร์โนและเรอัลมาดริดดูเหมือนว่าทีมจากฝั่งสเปนจะลดความสนใจในตัวของเขาลงไปแล้วแต่ในทางกลับกันอนาคตของอาร์โนเองก็ยังคงเปิดกว้างเนื่องจากเขายังไม่ได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่จะมีงานยุ่งในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าหากเขาต้องการโน้มน้าวให้พวกเขาทั้งสามคนอยู่ต่อเขาต้องทำให้สำเร็จให้ได้ในที่สุดตอนนี้หลายคนชักเริ่มที่จะหวั่นใจแล้วกับผลงานของริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ไหนจะซื้อใครไม่ได้เข้ามาเสริมทัพความแข็งแกร่งไหนจะสัญญาของนักเตะกำลังหลักสำคัญถึงสามคนที่ยังไม่สามารถแก้ไขได้เป็นภาระที่หนักมากจริงๆสำหรับเขาในตอนนี้นะครับ เอียนดอยนักข่าวจากลิเวอร์พูลเอ็กโคเปิดเผยว่าแทบจะเป็นที่แน่นอนแล้วครับว่าทีมลิเวอร์พูลจะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ของพรีเมียร์ลีกโดยไม่มีการเซ็นสัญญากับนักเตะรายใหม่เข้ามาสู่ทีมเลยในซัมเมอร์นี้หลังจากพลาดเป้าหมายที่สำคัญอย่างมาตินซูบิเมนดี้ดังนั้นผมคิดว่าไม่น่าจะมีการเซ็นสัญญากับผู้เล่นรายใหม่และบางทีอาจจะต้องปล่อยนักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์ออกไปอีกด้วยและเท่าที่ได้รับข่าวมาในตอนนี้ดูเหมือนว่าทางสโมสรเองก็ยังไม่ได้รีบร้อนที่จะเจรจาในสัญญาฉบับใหม่กับผู้เล่นสำคัญสำคัญอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเฟอร์กิลฟานไดค์และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์แม้ว่าพวกเขากำลังเข้าสู่สัญญา สิบสอง เดือนสุดท้ายและสามารถย้ายออกไปแบบฟรีเอเย่นต์ได้ในซัมเมอร์หน้าหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ